เสร็จแล้วครับงานหนึ่งไร่ครับ เดี๋ยวจะทำทางขึ้นเพราะว่า อุ้ยปิดทางขึ้น เกียรทำทางขึ้น เออ เอารถขึ้นแบงเทิงไง เอารถขึ้นแบงเทิง ทำทางขึ้นนิดนึงครับ ปิดทางขึ้นเลยไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิด อยากจะใช้พื้นที่ก็มีทางขึ้น นะ
จะปวดไปกา
<laughs> เอาละ รูปเลยรูปเลยเท่านั้นละเออ เราบ่มักทางขึ้นดิ เลยขอบหมดเลยดิน คนอ่ะทางพุ่นเลยหลายครับคนทาง จะว่าบ่เห็น
ตั้งบนตั้งบนองค์ไหลบน
อ่าบ่เห็นหัวหลัก เกินไปครับเกินไปเนี่ย ต้องโทรบอกเรา ให้เรามาตรวจงาน
รถรถไหนเขารถใช้บ่เนี่ย
ฮะ
ที่มัน
เข้าบ้านเอาตัว
<laughs> ประกัน
อันบินบักแบงอัน ยุดบินคำนวณรวบอีกรวบอีก
บินอยู่ในรถ
เอามาแล้วจิ
หัวบิน
บ่อันไอ้ที่คำนวณไว้น้องสาไหม เดี๋ยวรถไถไปหมอง ป้าดอกไม้ ไอ้บักอันไอ้คุย
อยู่ในรถแบง
แม่อยู่ในรถแบงอยู่ในสมุดเล่มใดบ่
ในสกุลเห็นมีน้ำเห็นเรียนน้อย
ไปไอ้มันเอารถไถไปหมองป้าดอกไม้ไปเกียดหมองทางนั่นให้ ให้เรา
ที่แรกเอ๊ะมีแต่เล่าจะมาทวงนี่นะ
เดี๋ยวให้มันรูปอีกเว้ยเว้ยเว้ยรูปรูปตัดทางนี้อีกเจ้าบ่าวเนี่ยรูปเบิดพื้นที่น่ะ รูปรูป หันหน้าไปพูดแล้วรูปกลับหลัง
ไม่บอกฝนตก
มันยังหยาบมันหยาบโพดอยู่นี่
ตอนแรกมันต่ำอยู่นี่ก็ได้บอกมันไล่ไล่ไล่จากอยู่หัวนี่ลงไปใส่หันให้มันเบิ่งได้อยู่นี่ตอนแรกมันอยู่รูปบางอยู่หันมันเบิ่งเดี๋ยวอย่างนั้น
อ่า
มองบ่งง
ครับผม
เจ้าหนึ่งเราเราอยากผมที่นี่นะ
อยู่ตรงไหนครับ
ว่าหลายกับว่าหลายดอก อยู่ตีนมันแค่นี้นะ ไปเบิ่งจะเข้าวะ
ไปไปเบิ้งไปเว้ยไปไปเบิ้งไปได้บอกมันหลุบไปเบิ้งกับต่อหน้าแล้ว
พอดีแต่ของเราอยู่พอดี
เออไปไป
ไปทำกันนี่แหละ
ไป
เอากับบอกกับบอกกับตั้งงั้นไว้กับ
สร้างเขาไว้อยู่
เออเดี๋ยวให้บอกมันหลุบไป
ว่ามันแบบเป็นไป
รูปรูปไว้รูปหันหน้ามาทางพี่แล้วก็รูปกลับเงาเลยรูปทั่วพื้นที่น่ะ เออรูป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 เทละเซน รูป ใช่ครับ
นะ
เราว่าเราว่าได้ใส่เห็ดอีหยังตอนนี้เราว่าถมพะนะ
เป็นบ่ได้
แม่นครับ ถมข้างหน้าก็งามได้หรอเนี่ยใส่ท่อบ่จะกี่ท่อนหน่อยเนาะ เดี๋ยวอันนี้สิเป็น เดี๋ยวจังไปกลับมา รูปเอาบ่ต้องไร อ่า อย่างนั้นก็ได้ เลยลักไปบักไหล ข้างหลังเลยลักไปบักไหลพุ่นเลยไปหาทั้งต้นยูคาพุ่นมันพากันเอาไปกองไปพุ่นหลายซะแล้ว แล้วบักนี่ก็คิดว่ามันลักต้นยูคาแต่เดียว
ไปไปตัวผู้ค้า
มันก็ไล่ไปพุ่นแล้วไปเราเดี๋ยวเราไปดูงานครับ ที่หนึ่งไร่ ความสูงเฉลี่ยประมาณเมตรห้าสิบ นะครับตรงนี้ ก็ เก็บงานครับก่อนฝนจะมา ฟ้านี่มืดเลยครับลมแรงมากตอนนี้ อ่าโอเคครับไปไปดูงานอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปดู